ชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดปรากฏการณ์จุดจันทคราส หาเงามัวในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาทีในคืนของวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งเกิดในคืนเดียวกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน สามสิบสี่ นาที เป็นปรากฏการณ์จุดปูละนามีนะครับ นั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจุดเกิดคาดยังมีดาวศุภเคราะห์นะครับเล็งกับดาวพระจันทร์นะครับแล้วก็มีดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับร่วมกันอยู่จะมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไป นะครับแต่จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่ จะเกิดโชคมาหันจะความเจริญความก้าวหน้าจะเข้ามาช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมงานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่ลาภผลใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาการงานหรือกิจกรรมใดๆที่ดำเนินไปจะก่อเป็นลาภผลก่อเป็นผลประโยชน์และมีสิ่งที่ดีเข้ามา ในช่วงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะปรากฏการณ์จันทคราสนะครับ พาดผ่านดวงชะตา อยู่ตรงข้ามกับดวงชะตาคือมีดาวจันทร์อยู่เนี่ย เล็งมาที่ดาวอาทิตย์กับดาว ราหูซึ่งเป็นจุดคาดตรงนี้นะครับเกิดสั้นๆในคืนของวันที่ห้านะครับนะแต่ว่า ปรากฏการณ์มันเกิดสั้นๆไม่กี่ชั่วโมงนะครับแต่ผลกระทบกับชีวิตผมจะทายดวงชะตาท่านจากนี้ไปนะครับจะเกิดอะไรบ้างภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคืออุปัตวะอันตรายมีเรื่องเก็บกดอึดอัดบ้างนะนะครับมีเรื่องให้ร้อนใจบ้างถ้าผ่านสิ่งนี้ไปแล้วมีเรื่องให้ทุกข์ใจได้บ้างหรือว่ามีเรื่องให้มันจิตใจขุ่นเคืองได้บ้างนะครับแต่พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วจะเกิดสิ่งที่ดีตามมาความเจริญความงอกงามจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับจะต้องระวังญาติสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่ามีปากเสียงกับเพื่อนฝูงบางคนนะครับรวมไปถึงมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ต้องระวังการใช้คำพูด การสื่อสารนิติกรรมเกี่ยวกับเงื่อนไขเอกสารทุกประเภทการติดต่องานที่เป็นลักษณะทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรจะผิดพลาดได้ง่ายจะสื่อสารผิดทำผิด เกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ง่าย ดาวพุธที่ร่วมกับดาวพระราหูเนี่ยเป็นคู่ศัตรู นะครับนะก็ต้องระวังมีคนมาขัดผลประโยชน์มีคนมาก้าวก่ายในชีวิตหรือรวมไปถึงว่าบางท่านอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ มันจะแปลว่าคุณจะมีการบุกเบิกบางสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ จะมีการนำงานเก่าที่เคยทำมาแล้วมาปรับปรุงนะครับหรือสิ่งที่ถนัดอยู่แล้วมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือมาต่อเติมมาทำเพิ่ม ก็เป็นไปได้ ในดวงชะตาเนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นมหาอุดทับจุดเกิดอยู่นะครับในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เพ็ญด้วยนะก็ต้องบอกว่าจะเกิดโชคท่านใดที่ไม่มีงานจะเกิดงานจะเกิดลาภผลทางการงาน นะครับจะเกิดหางานไม่ได้ก็จะเกิดช่องทางรายได้พิเศษงานนั้นจะก่อเป็นลาภผลเป็นเงินให้เพราะว่าความเจริญจะเกิดนะครับนะบางท่านได้ธุรกิจได้กิจการมีช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้เพิ่มแน่นอนนับจากนี้ไปแปดเดือนหลังนี้ อิทธิพลของดาวพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีโคจรกุมจุดเกิด นะครับมันมีแนวคาดมาด้วยเนี่ยบางคนอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีบุตรบริวารเจ็บป่วย นะครับมีเรื่องอึดอัดคับใจจากคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้นะครับจากเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับ นะครับหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับก็เป็นไปได้หรือว่าบางคนต้องระวังทะเลาะกับคู่ นะครับนิติกรรมคู่อาจจะมีปัญหาบางคนมีเรื่องบางคนอาจจะได้ย้ายที่อยู่ ย้ายบ้านหรือมีการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือมีความยุ่งยากบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้อง หรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าในดวงชะตาเนี่ย จะทะเลาะกับคู่ได้ง่ายนะครับหรือคู่เจ็บป่วยหรือคู่ห่างเหินกันไปนะครับก็เกิดขึ้นได้ภายในนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนแต่ว่า มันมีทั้งมุมดีมุมร้ายนะครับแต่ว่ามันจะไปไปมุมดีมากกว่านะนะครับมุมร้ายมันจะเกิดขึ้นสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าจะเกิด นะครับแล้วก็ต้องระวังคดีความด้วยนะนะครับ ระวังมีคนมา ทำให้คุณแบบขวางหูขวางตา นะครับไม่ชอบขี้หน้าก็เกิดขึ้นได้ นะแต่ดวงดาวเนี่ยนะครับบางคนระวังคดีความเลยระวังอย่าให้ใครยืมเงินจะไม่ได้คืนนะครับ แล้วก็อิทธิพลมีคนมาก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวของคุณแม้คุณไม่อยากให้ก้าวก่ายนะ เพราะเขาเป็นห่วงเป็นใยก็ได้นะนะครับ นะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ย ปรากฏการเพนในเที่ยงคืนสามสิบสี่หลังจากการเกิดคาด ก็จะมีโชคตามมานะครับการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับนะสิ่งต่างๆใหม่ๆที่ดีนะสิ่งต่างๆใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตจะเริ่มเข้ามานะครับนะบางคนเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ย ไอ้ดาวพฤหัสเนี่ยทับดวงชะตาร่วมกับอาทิตย์จะได้การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ลองไปสังเกตดูนะ หรือมีผู้ใหญ่มาให้เครดิตหรือมีผู้ที่มีบารมีมากกว่ามีชื่อเสียงมากกว่ามีองค์ความรู้มากกว่า นะครับเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมให้อ่อนน้อมเข้าหาจะเกิดคุณเกิดโชคเกิดชัยกับดวงชะตา คุณอยากอาจจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองคุณอยากจะทำอะไรต่างๆใหม่ๆหรืออยากจะพัฒนาตัวเองหรือคุณจะได้พัฒนาตัวเองไปเลยนะ จะได้พัฒนาทักษะบางอย่างหรือได้จะจะได้ซ้อมหรือพัฒนาทักษะบางอย่างของตัวเองให้สูงขึ้น เป็นช่วงที่ดาวสุภาเนี่ยพาดผ่านเพนด้วยก็เอาง่ายๆคือบางคนเนี่ยรอขั้นรอตำแหน่งรอโอกาสก็จะได้เข้ามาด้วยนะครับในช่วงจังหวะนี้ แต่ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในจุดลาภะแล้วโยกกับดาวพระราหูเป็นคู่มิตรนะ ลาภผลจากงานจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับนะให้คุณไปสร้างโอกาสท่านใดที่ไม่เคยมีรายได้พิเศษทำงานประจำอยู่ก็ไปสร้างโอกาสนะจะมีโอกาสที่จะทำเงินได้ดาวมฤตยูก็อยู่ในเรือนการเงิน มันแปลว่าจะเกิดความผันผวนหรืออึดอัดคับใจเกี่ยวกับเรื่องเงินมีความเก็บกดกดดันเกี่ยวกับเรื่องเงินได้หรือได้มากับต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ท่านใดที่ กำลังจะหาช่องทางรายได้ใหม่ๆนะนะครับจะเกิดขึ้นแน่นอน และเป็นรายได้ที่จะได้ระยะยาว ท่านใดที่หาเงินจากโซเชียล หาเงินจากเทคโนโลยีทุกประเภท นะครับจะมีมุมที่ดีมากนะครับ ท่านใดที่รอรับบุตรบริวารนะรับมาได้เลย โดยเฉพาะหลังกลางเดือนไปนะครับ ในดวงดาวเนี่ยนะครับคุณจะมีการติดต่อสื่อสารมากขึ้นคุณจะคิดเรื่องเงินมากขึ้นจะมีกิจกรรมร่วมกับญาติร่วมกับคนในครอบครัวมากขึ้น นะครับแล้วก็คุณจะ มันแปลว่าญาติจะมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินหรือเพื่อนจะมาเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงิน หรือญาติจะมาช่วย แนะนำช่องทางในการได้เงินหรือรวมไปถึงว่า แฟนคุณกับคุณเนี่ยนะครับ จะมีอุดมการณ์แนวทางบางอย่างร่วมกัน มันรวมไปถึงว่า คุณกับคู่ของคุณสำหรับคุณมีแฟนมีคนรักมีคู่ครองนะ จะได้ห่างไกลกัน ในช่วงระยะสั้นๆก็ได้นะครับหรือท่านใดนานๆทีเกิดเจอกันก็จะดีหน่อยนะครับไม่ฉะนั้นคู่จะเจ็บป่วยนะ นะครับก็จะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์ขาดเงินก็จะได้เงินเนาะดาวการเงินก็จะโดดเด่นเป็นปฐมเกณฑ์นะครับมีสิ่งที่ดีทางการเงินเข้ามาบางคนมีเพื่อนมาจีบมีเพื่อนมาชอบมีแม่ม่ายมีต่างชาติต่างภาษามีคนต่างจังหวัดต่างถิ่นนะครับเข้ามาสู่ดวงชะตา ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมากนะดาวอังคารกับดาวศุกร์ควงคู่กันไปจนถึงสามสิบพฤษภาเลย แล้วก็ร่วมกับดาวการเงินนะครับมีคนมาช่วยหาเงินมีคนมาช่วยให้ได้เงินมีคนเหมาะขอความช่วยเหลือทางการเงินนะครับจะได้เงินหรือเหมาะขอคำแนะนำในการหาทรัพย์ก่อทรัพย์เหมาะเหมาะหาองค์ความรู้ในการพัฒนา ทักษะในการหาเงินนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับแล้วคุณจะได้การศึกษาชั้นสูงหรือว่าคุณจะได้การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะอ้วนขึ้นน้ำหนักเพิ่ม นะครับแต่ระวังเรื่องเอกสารนิติกรรมระวังปากระวังการสื่อสารระวังทะเลาะกับคนอื่นได้ง่าย สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอยากจะเสริมดวงชะตานะมันมีอยู่สามศาสตร์นะ นะครับศาสตร์แรกเนี่ยนะครับเป็นศาสตร์ว่าด้วย ผ่านแรกกับศาสตร์ที่สองเนี่ยเป็นรวมกันนะครับเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อนะนะครับเราจะใช้พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นะครับมาสร้างเป็นเครื่องรางจากดวงชะตาเราจากวันเดือนปีเกิดเรา โดยการหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในท้องฟ้าในการสร้างเครื่องรางเฉพาะดวงชะตาด้วยวิธีแบบโบราณ นะครับนะเราจะเขียนอักขระยันต์ในวิธีพุทธศาสตร์นะแล้วก็หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าที่ดีในดวงชะตาไม่ได้ของสวยงามเป็นเครื่องรางที่มีอำนาจในตัวตามตำแหน่งตามมุมดาวที่ดีเฉพาะดวงเป็นเครื่องรางเฉพาะบุคคลมีมาแต่โบราณ นะครับชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณนะท่านใดอยากจะได้ยันอยากได้เครื่องรางนะครับเฉพาะดวงเฉพาะตนนะนะครับติดต่อแอดมินไปเนี่ยผมจะเอาให้ดูนะ มีรีวิวค่อนข้างเยอะนะมีประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยท่านนี้บอกว่าบูชายันนวคุณเนี่ยได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่ บุญธรรมนะเป็นคุณแม่บุญธรรมมาสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทางสว่างให้เนี่ยเงินเขาเข้าสามล้าน เข้าสี่ล้านก็เหลือมาสามล้านเพราะเขาไปใช้หนี้เขาบอกว่าเขาทนทรมานมาหลายปีบูชาปุ๊บ นะครับไม่กี่เดือนก็เกิดเรื่องดีๆเขาบางคนก็เนี่ยทำยันกับอาจารย์ถูกรางวัลที่ห้าสิบใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี บางคนงานเข้าถึงสิ้นปีหกเจ็ด เลยทีเดียวเป็นงานรับเหมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีหลายแตกต่างกันไปนะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนก็ไปเสริมเรื่องงานเสริมความก้าวหน้านะครับแต่เป็นคอนเซปต์ในการเสริมดวงทุกด้านแบบเกจิโบราณนะครับนะทีนี้เนี่ยต่อมาเป็นยัน นะครับเป็นเครื่องรางแล้วเนี่ยครับจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์นะครับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนฐานะนะนะครับเปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐีหรือเปลี่ยนจากฐานะที่ไม่มีให้เป็นมีขึ้นได้หรือคุณอยากจะโดดเด่นที่สุดในตระกูลอย่างตระกูลคุณไม่มีคนรวยเลยไม่มีคนมีเงินหลายล้านเลยถ้าคุณอยากจะโดดเด่นขึ้นมานะครับผมแนะนำคอร์สนี้เลยความลับจับหลายล้าน นะครับเป็นวิธีการนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับและเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับให้คุณมั่งมีขึ้นมั่งคั่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมที่ผมศึกษาแล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นหลักการ ต่างๆนะครับหลากหลายตำรานะครับแล้วก็ประสบการณ์จริงของชีวิตเอามาใช้จนเปลี่ยนแปลงชีวิตจากติดลบสู่หลายล้านนะต้องบอกมาแบบนั้นเลยจากไม่มีมรดกไม่มีอะไรเลย นะครับจนมีหลากหลายอาชีพนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดสนใจอยากจะเรียนรู้นะเป็นคอร์สออนไลน์ผมทำเป็นวิดีโอไว้แล้วนะครับสามารถแอดมินสามารถส่งลิงก์เข้าไปเรียนได้เลย ให้คุณเข้าไปเรียนได้เลย นะครับนั่นเป็นลิงก์จากช่อง YouTube เป็นลิงก์ลับนะครับสำหรับคนลงทะเบียนเรียนเท่านั้นมีค่าเรียนนะสำหรับท่านใดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆอยากหาแนวทางใหม่ๆให้กับตัวเอง นะครับนะวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะติดต่อแอดมินผมกับลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok ก็มีสวัสดีครับ